สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องเอนะคะ ในช่อง Easy Healthy เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ฝากอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะ จริงๆต้องบอกก่อนเนาะว่าอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยน้องเอนะคะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ หลายคนเนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้แต่กำเนิดหรือว่ากรรมพันธุ์นั่นเองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็จะต้องไปกินยานะคะ ไปหาคุณหมอนะคะ ทุกๆเดือนนะคะที่น้องเอรักษาอยู่เนี่ยก็คือโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่เกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับประทานยาแก้แพ้นะคะ รับประทานยาแก้ขยายหลอดลมนะคะ รวมถึงมีการพ่นยาล้างจมูกด้วย แล้วก็ฉีดยานะคะ เป็นค่อนข้างหนักแต่ว่ายังไม่มี คือเรียกว่ายังไม่ได้เป็นขนาดไปนอนโรงพยาบาลค่ะ แต่เราก็พยายามดูแลตัวเองนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเราอ่ะไม่ได้มีโอกาสหาย แต่ว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยมันแค่แบบว่ารักษาตามอาการ ถ้าวันไหนที่อากาศเย็นน้องเอ๋ก็น้ำมูกไหลไม่สบายไอเจ็บคอหรือว่าจามนะคัดจมูก ถ้าวันไหนที่อากาศดีน้องเอ๋ก็คือเป็นคนปกติเลยเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไม่ได้มีอาการหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น ในขณะที่แบบบางคนยังเป็นเยอะเนาะ แต่ตัวเอ๋เองค่ะก็มีโอกาสได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์นะคะ โดยสินค้าอาหารเสริมเนี่ยหลากหลายแบรนด์มาก แล้วก็กินมาตลอดนะคะ มันก็เรียกว่าทรงสุดๆนะคะ จนมีโอกาสได้มาทำธุรกิจซูเลียนเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของกลุ่มเพิ่มวิตามินซีนะคะ เพราะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวเองเนี่ยจะเป็นหวัดบ่อยง่ายนะ เป็นหวัดบ่อย เป็นแบบอารมณ์แบบว่าไอจามเจ็บคอน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบเจ็บออดแอดออดออดแอดแอดอะนะ ภาษาเพื่อนว่าวนะคะ ก็คือแบบว่า เป็นอารมณ์เหมือนกับ 3 วันดี 4 วันไข้อย่างเงี้ยนะคะ จนมีโอกาสได้มาใช้สินค้าของซูเลียนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายของเราแข็งแรงดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะคะ เป็นตัวคอลลาเจนนะคะ ไอโซ3นะคะ กลุ่มตัวนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงกลุ่มน้ำผลไม้นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพน้องเอ๋ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ใครที่มีลูกๆหลานๆนะคะ แล้วยังป่วยอยู่นะคะ หรือว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ น้องเอ๋ก็อยากจะฝากไว้เนาะว่าสามารถติดต่อนะคะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ ถามว่าตอนนี้หายไหม มันก็คือเราไม่ได้ไปตรวจอะมันจะการันตีก็ไม่ได้หรอกเนาะ ในช่วงเวลาที่อากาศมันเย็นๆเงี้ยมันก็มีบ้างนะคะ แต่ปกติเนี่ยน้องเอ๋จะต้องล้างจมูกแล้วก็ทานยาทุกวัน แต่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องล้างจมูก ไม่ต้องพ่นยา แล้วก็ไม่ต้องทานยาด้วยนะคะ ก็คืออาการเนี่ยมันไม่ได้เป็นขนาดว่าเราจะต้องรับประทานยาหรือเราจะต้องพ่นยานะคะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เนาะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะในกลุ่มของโรคนะคะ โรคภูมิแพ้ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากๆ สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามแล้วก็ inbox มาหาน้องเอได้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย